สวัสดีครับ วันนี้พบกับผมอีกแล้ว PONZILLA แล้ววันนี้เราอยู่กันในเกม เอฟ ซี Online นะครับ วันนี้เราจะมาเปิดแพ็คของเดือนกรกฎาคมกัน เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะว่ามันจะมีแพ็คอะไรใหม่ๆเข้ามาบ้าง ถ้าทุกคนพร้อมกันแล้ว ไปดู ก็สำหรับแพ็คของเดือนกรกฎานี้นะทุกคนก็จะมีเหมือนกับเดือนที่มันผ่านมานั่นแหละ ก็จะมีพวกกล่อง Diamond Platinum มาพวกเนี้ยกล่องละ สี่พัน สองพัน กล่องโกอย่างเงี้ย สี่ร้อย อย่างเงี้ย แล้วก็จะมีพวก Live Pack สองร้อย แต่จะมีที่เพิ่มเข้ามาก็จะมี top ห้าสิบสอง ตัวเป็น top ห้าสิบ สิบเก้า คลาสกับ สิบหก คลาส และก็จะมีกล่องของ TOTS ยี่สิบห้า นะครับ Team of the Season เริ่มต้นที่ แปดสิบ บาทไปถึง ห้าร้อยห้าสิบ บาทนะทุกคน เป็นกล่องเอาไว้ลุ้นแพ็คใหม่นะครับ เป็นตัวใหม่นะที่จะมี perk ใหม่ที่เพิ่งเข้ามาหลังจากการอัปเดตของ เอฟ ซี Online นะครับทุกคน แต่วันนี้พี่จะไม่มาเปิด Diamond จะไม่มาเปิด Platinum หรือจะไม่มาเปิด Gold แต่พี่จะมาเปิด top ห้าสิบ ตัว ห้าร้อย บาทกับ เก้าร้อยเก้าสิบ บาท เราจะมาเริ่มกันที่ ห้าร้อย บาทก่อนเลย แล้วเราจะมาดูกันได้อะไร ซื้อตัว top ห้าสิบ นะ ห้าร้อย เราได้แน่ๆคือล้านหนึ่งล้านล้านนะครับ น้องๆ เราได้แน่ๆคือ หนึ่งล้านล้านนะ ก็ค่อนข้างโอเคอยู่นะ ห้าร้อย ได้ หนึ่งล้านล้าน แล้วเดี๋ยวเราจะมาลุ้นกันนะสำหรับ สิบหก คลาสนะ เพราะตัว ห้าร้อย จะมีแค่ สิบหก คลาสเท่านั้น เดี๋ยวพี่ขอไล่เปิดกล่องที่เหลือของพี่ก่อน มาเช็คดวงกันก่อน อืม ห้าพันห้า เอาได้อีก ห้าพันห้า มายังไม่ค่อยพร้อมเลยว่ะ รอบนี้พี่เติมไปทั้งหมด สามพัน นะครับ จะมีทั้งหมด สามแสน สามแสน อ่า บี พี นะ เสียดายเหมือนกันไม่ได้เติมแต่เดือนที่แล้วอ่ะ น้องๆพร้อมหรือยังอ่ะ ถ้าพร้อมแล้วไปยัง ไป เราต้องจัดนะ อ้ายบวกแปดว่ะ ขอมันมาน้อย โอ้โห ตั้งแต่เปิดมานี่ยังไม่ได้เจอแบบของดีจังๆเลย ยังได้อยู่แค่ประมาณหลักสาม รู้สึกตอนนี้จะได้แพงสุดแค่ สามพัน ล้านนะ มาดูตัวนี้จะได้อะไร มา ฝรั่งเศส ซี เอ เอ็ม European โอ้โห ซีดานว่ะ พันสาม ไม่ใช่ หนึ่งสิบ หนึ่งจุดสามล้านล้าน เชี่ยถูกสัตว์ โอ้โห โคตรเกลือไอ้เหี้ยไม่อยากใช้คำหยาบ <laughs> ไม่อยากใช้คำหยาบ เกลือจัด มาผ่านไปแล้วสำหรับตัวห้าสิบนะ โอ้โห โคตรเกลือ แต่อย่างน้อยก็ยังดีนะที่มันได้เงินมาล้านล้านอ่ะ แล้วมาได้ตัวนี้ก็จะอีก หนึ่งจุดสาม ล้านล้าน มาเราไปต่อตัวต่อไปเลย สำหรับตัวแพ็คนี้นะครับ เราจะได้เงินนะ ทั้งหมด สอง ล้านล้านนะ ถ้ารวมกันนะก็คือมันเอาตีไปพันหนึ่งกับห้าร้อยเราจะได้ประมาณ สาม ล้านล้านนะ สำหรับสองแพ็คนี้นะ รวมกันนะ รวมกัน แพ็คใหญ่ได้ สอง ล้านล้าน แพ็คเล็กได้ หนึ่ง ล้านล้านนะ แต่ตัวนี้ สิบเก้า คลาสนะ เรามาลองดูกันจะได้อะไร เนเธอร์แลนด์ ซี เอฟ โอ้ ตำนาน ยูอันคลาส แต่ราคาถูกมาก สองจุดหก ล้านล้าน โอ้ แห้งอยู่นะ พันห้า พันห้า แห้งอยู่นะ น้องๆคนไหนเปิดได้ตัวอะไร มาเปิดน้ำพี่แล้วเปิดได้ตัวอะไรอย่างเงี้ย มาบอกพี่ได้นะ มาโม้ได้นะน้อง ว่าเกลือเหมือนกันไหม หรือว่าน้องไม่เกลือ น้องได้ของดี มา มาพูดคุยกันได้ แต่ไฮไลท์ของวันเนี้ย จะไม่ใช่สองแพ็คนี้ เพราะอย่างที่พี่บอกตอนต้นไปว่าพี่เติมมา สามพัน แต่อันเนี้ยรวมกันแค่ประมาณพัน พันห้า พันสี่ พันห้า อีกครึ่งหนึ่งพี่จะไปทำอะไรเหรอ อีกครึ่งหนึ่ง พี่จะตามหา ที โอ ที เอส ครับ พี่จะตามหา ที โอ ที เอส ให้ได้ และเราจะไม่ซื้อกล่องถูก ซื้อทำไมอะกล่องถูกอะมันลุ้นน้อยอะเราก็ต้องจัดแพงสุดดิวะ Welcome Box สามดิ กล่องละห้าร้อยห้าสิบอะ ไม่ใช่ห้าร้อยห้าสิบดิ ห้าสิบบาทอะ เออ พี่พูดผิด ห้าสิบบาท ใช่ปะวะ น่าจะใช่นะ ห้าพันห้า ห้าสิบบาท จัดไปเลยครับ สามสิบกล่องได้ไหม ได้เท่าไหร่ ตอนนี้เรามีอยู่ทั้งหมด หนึ่งแสนแปดหมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อยสามสิบ บี พี ได้ สามสิบสาม กล่อง จัดไปเลย ลุย มา จะอะไรเลย จะได้อะไรบ้าง จะเกลือหรือโคตรเกลือ หรือเราจะได้สมบัติ ไปลุ้นกันครับน้อง ไปรับให้หมด คือมันมาไม่ใช่ว่าเราได้เลยนะ เราต้องไปสุ่มต่อนะน้อง ว่าเราจะได้อะไรบ้าง แต่นี่ขอก่อนเลย ห้าร้อยล้าน อันนี้น่าจะเป็นกิจกรรมนะ พี่งงไปหมดละ อ๋อไม่ไม่ไม่ มัน เออ ถูกแล้วมัน ห้าร้อย มันน่าจะกิจกรรมเมื่อกี้ แต่ถ้าเราผสมกล่องอ่ะ มันก็จะมี ห้าร้อยเหมือนกัน ไอ้เหี้ยจะเกลือไหมแต่มันถูกอ่ะมันก็ไม่ได้แพงอ่ะมันประมาณห้า ห้าพัน ห้าพัน บี พี อ่ะ เปิดไปก่อนเลยทีละชิ้น สามอัน อืม กดรัวๆไปยาวๆเลย ไปยาวๆไปยาวๆไปเดี๋ยวโอ้โหเงินรัวๆเลยชิบหาย ผ่านไปแล้วสิบ เงินมาแล้วสาม เฮ้ยแต่บวกห้าโอเคอยู่บวกห้ามาสาม ไปกันต่อ อ้ายทีละชิ้น อ้าย เยี่ยสองถึงห้าหมดเลยอ่ะโอ้แล้วแต่มาที่ตัง มาอีกสิบ มาบวกห้ามาอีกแล้ว ข้ามแม่งเลย ผ่านไปแล้วครับยี่สิบสามกล่อง จัดไปสิบกล่องสุดท้ายจบไปเรียบร้อย สี่ถึงห้าเราได้มาห้า สามถึงห้าเราได้มาเจ็ด คุ้มไหมเนี่ยคุ้มไหม มันคุ้มหรือเปล่า มันคุ้มไหมเนี่ย ผลประกอบการเราก็ ห้าร้อยล้าน เราได้ไปเลยมา รวมกันสอง สองจุดห้าล้านล้านนะครับ ได้มาทั้งหมด สองจุดห้า ล้าน มันก็โอเคนะสำหรับเงินน่ะ ถ้าเรา มาลองคิดเนี่ย พันห้า เราได้มา สองจุดห้า ล้านล้าน พี่ว่ามันก็โอเคในระดับหนึ่งนะ ก็เท่ากับตะกี้ป่ะ เท่ากันดีกว่า ตะกี้พันห้าได้ห้าพัน ได้ ได้ ได้สามพันล้าน ตัวนี้ได้สองพันห้า เอ้ยไม่ใช่ที่สามพัน อุ้ยมันชอบสับสนกันดีวะ ได้สามล้านล้าน และอันเนี้ยมาได้ สองจุดห้า ล้านล้าน มันก็ต่างกันนิดเดียวนะ แต่ว่าเราได้การ์ด เอาไอ้เหี้ยนั่นก็ได้การ์ดนี่หว่า ไอ้เหี้ยนั่นได้การ์ดสองตัวรวมกัน ตะกี้พี่ได้สองตัวรวมกัน สามพันล้าน เอาก็ตีไปทั้งหมด หกพันล้าน แต่ตัวนี้เปิดมาก่อนเลย สี่สิบเจ็ดจุดเก้า สี่หมื่นเจ็ด เชี่ยเกลือจัด โอ้โห เกลือไปป่ะ ขอทีละชิ้น อยากลุ้นทีละชิ้นน่ะ เอาไฟมาอยู่ว่ะ เนเธอร์แลนด์ ซี บี ชิโรนา เชียเดลิบิน โอ้โห แสนหนึ่งห้าล้านล้าน เอ้ย แสนห้า แสนหนึ่งห้าล้าน แสนล้าน เกลือจัด โอ้โห ไฟไม่มา เมื่อกี้เปิดตะกี้เจ็ดหรือเก้าตัววะ ไฟมาตัวเดียว อันนี้ไม่มาอีก อือหือ หมื่นเก้า เฮ้ยแววไม่ดีเลย โอ้โห สองพันเก้า เชี่ยแววไม่ดี แววไม่ดีเลย โอ้ my god โอ้โห เชี่ยเกือบจัดอะ โอ้ถ้ามาเทียบกับพวกนี้ของเราอะแบบ โอ้โหคนละโยชน์กันเลยน้อง <laughs> คนละโยชน์กันเลยขอเก็บไว้พวกนั้นก่อนแล้วกัน โอ้โห ไปไปเดี๋ยวเราไปเปิดกันต่อ เดี๋ยวเราจะไปแบบไวๆกันเลยนะครับน้อง ไปลุย
Yo, PONZILLA's here. กันไปพอ Silent ก็มาดิครับ Boot it up, lights flash, I'm in. PONZILLA loaded, let the hype begin. Mic on fire, มือวางสายลุยก็มาดิครับอย่าหนีไปไหนนะคุณผู้ชม Keyboard clicking, energy's insane. Chat going crazy, shouting out my name. พร้อมยัง don't blink or pause. We about to break these streamer laws. Ah, PONZILLA on the mic, let the bass go boom. ให้ระเบิดความมันให้ลั่นทั้งห้องลุยเลย This is no cartoon. Game face on, we taking over soon. Come on, ครับ Yeah, I bring the flame. PONZILLA up next. Remember the name. Cam lights up, look who's live. Side out the crew, now ready to vibe. Skip F's, glitch, boom bap beat. ขนมพร้อมน้ำพร้อมมานั่งดูดิ I'm not just playing, I run this game. Catch a dub, ain't here for fame. PONZILLA style, both fun and raw. ใครยังไม่ดูถือว่าพลาดไปละเนาะ ทุกคนในแชทพร้อมยัง
ก็สรุป พันห้าสามสิบสาม กล่องของเรา เจ๊งครับ เจ๊งยับเลยครับน้องๆ เจ๊งยับ <laughs> บางตัวพอมีราคาแต่ขายไม่ออกนะครับ บอกเลย โอ้ยใครอยากลองไปลองกันได้นะ แต่พี่ว่าไปเปิดอย่างอื่นดีกว่า หรือหรือถ้าเกิดอยากได้ ยี่สิบห้า ที โอ ที เอส อ่ะ ซื้อ พี่ทำจนได้ quest อ่ะ อันนี้เขาจะเป็น quest ที่เขาจะไปแจกนะครับน้องๆ แจกมาให้ทดลองกันนะ เจ็ดวันนะ แล้วแต่คนจะได้อะไรของพี่ได้เป็นเดมเบเล่ บางคนอาจจะได้ซาร่าอะไรประมาณนี้ เดี๋ยวพี่ไปซื้อ ยี่สิบห้า ที โอ ที เอส มาลอง ยังไงก็ตาม วันนี้ พี่ก็คงต้องกล่าวลากันแต่เพียงเท่านี้ ไปพร้อมกับความเศร้าสร้อย ไว้เจอกันใหม่ใน อี พี หน้านะครับ แล้วก็ฝากน้องๆ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้พี่ด้วยนะครับผม